กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีประเทศเราและหลวงปูท่ทวดข้อพึงปฏิบัติในการสวมดมนต์เจริญจิตภาวนาปรับจิตใจและร่างกายให้เกิดความสบายจักท่านั่งที่นั่งสถานที่ให้ปลอดภัยสงบประงับอันเหมาะแก่การภาวนาในระยะเวลานาตั้งจิตะระลึกไวไ้ภายในให้เห็นภาพสมุน,นึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเป็นประธานอยู่ข้างหน้าเราจากนั้นค่อยน้อมกราบสามผลผลที่หนึ่ง ระลึกในใจว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระปัญญามามีพระมหาการุณาช่วยเหลือสรร์โลกเป็นนันมากและทรงมีพระทัรมเปนริศน์คนที่สองระลึกถึงธรรมคำสอนต่างๆอันเป็นแนวทางปฏิบัติสูษษษษษ่ความบรรลุคนที่สามระลึกถึงพระอริยงสงสารของพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อกราบครบสามคนแล้วพึงบำะนมือแล้วกล่าวว่า บัดนี้เป็นครั้งที่42ตรงกับวันที่21่ธันวาคม2568รข้าพเจ้านายผุทธิพงศลพรอขอประเวงวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สมเรจลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินนามนีขอเทพเทวราเจ้า,าทั้งหลายโปรดงมาอนุโมทนาในการสรวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระารัตนตไตรครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควแก่การสวดสาธยามนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสัมันตาจักกะวาลิสุอัตราขะฉันตุเทวดาสัทธรรมมุนีราชชะสุนันตุสักขะโมรังสักเคาเมจารุเบคิริสิกะรัตเตจันตะไดเควิมานีท่เบะเถจะคาเมตอรุวันนาฆาหินีเคหะวัตถุมิหิเคเตภูมาจาันตุ เทวานชาติระวิสมียักษ์ขันธพันาคาที่ฉันตาสันเกยยังมุนีวะอระวัจลังสารวงเมสนตุธรรมสักวะนากรวัจยานันดาธรรมสักวะนากรวัจยานันดาธรรมสักวะนากรวัจยานันดาบทสวดนะมะกาโรสิทธิขะระนโมรัสสะภะคโขตวะระโตสัมมาสัมพุทัสสะนโมรัสสะภะคโขตวะระโตสัมมาสัมพุทัสสะนโมรัสสะภะคโขตวะระโตสัมมาสัมพุทัสสะบทสวดสัจจะคลียขถานัตถิเมสังอัญญพุทโธเมสรางวังเอเตนะสัจจะวิชนะสุธิเวหตูสัพพะทานัตถิเมสังอัญญ ธรรมโมเมสารังอันวรังเอเตนะสัจจะวิชนะโสติเมหตุสัพพะทานัตถิเมสารังอันยังสังโฆเมสารังวรังเอเตนะสัจจะวิชนะโสติเมหตุสัพพะทาบทสวดมหาการุณิโกนาโตติอาธิก่าคาถามหาการุณิโกนาโตอัถหายะสัพพะปะเนียภูเลตวะปะริสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวิชนะมมาหนตุสัพคุปตะวะ มหาการุณิโกนาโตหิตายสภาปานิยังภูเลตวะปาริสัพภาปัตโตสัมโพธิมตมังเอเตนะสัจจะวชนะมโหตุสักภูปะทวะมหาการุณิโกนาโตสุขายาสภาปานิยังภูเลตวะปาริสัพภาปัตโตสัมโพธิมตมังเอเตนะสัจจะวชนะมโหตุสักภูปะทวะบทสวดมหาสมัยสุดเอวเมสุตังเอกังสัมยังพระกวาสักยสุวิหารติกาปิละวตุสเมงมาเนยมาตาพิชุสังเนสัตทิงปัญจะมัตติหิ พิคุสติหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจารุกะสัตวิเทวดาเยปุเยนาสันนิปฏิดาหนติพักควันตังทัสนายพิคุสังขันจะอาทโคจตุนังสุทาวาสักกายิกานัเทวดังเอตัาสิอายังโคพักควาสกีสุวิหันติกาปิละววตุสมิงมาเนมาดาพิคุสังขีนาสัททิงปัญจัตมาดิพิคุสติหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจารุกะสัตวิเทวดาเยปุเยนาสันนิปฏิดาหนติพักควันตังทัสนายพิคุสังขันจะยันนเ ม่ยำปิเยนะพระกวาเตโนปัสสังกะม่ยำมอุปัสสังกะมิตะวะพระโคโดสันติเยปเจกะาราภาษายมาติอทะโคตาเทวดาสยาถาปินามะคารวาปุริโสสัมมันทิดังว่าพหังภาษาเลยะภาษาเลยดังว่าพหังสมินเชยเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทวิสุอันตะอหิตาพระโคโดปุตโตวัดุรังสุอัทะโคตาเทวดาพระวันดังอภิวาเทตวะเอกะมันดังอันังสุเอกะมันดังทิตะโคเอกะเทวดาพระโคโดสันเคอีมังขะระงอาาสิต มหาสมัยโยปวนาสมิเทวกายะสมมาคตาอาคาตามมหาอิมังธรรมะสมยังธัคขิตาเยวะอปะราชิตาสังติอาคคะโคอปะราเทวดาภะควาโดสันนิยีอิมังฆาตอปัสสิตัตระพิโกะสมาทัตังสุจิตังอัตโนมุชุกรรมังกังสุสาระทิวานิธนิขะเหตวะอิทาริยานิระขันติปันติตาติ อาทะโคอปาร拉เทวตาภักขวัตโถสันนิเคอีมังขังอาปัสิเชดวะขีลังเชดวะปะริขังอีนะขีลังโอหัจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันธาสุสุนัคติอาทะโคอปาร拉เทวตาภักขวัตโถสันนิเคอีมังขังอาปัสิเยกิจิพุทธังสารังคาตาเศนาเตเขมิสันติปายคุมิปะหายามมนุสังเทหังเทวะกายังปะริปุเรสันติติอาทะโคภักขวาภิกขุอามะเดสิเยปุเยนะภิกขเวท้สัสุ โลกะทัด we ุสุเทวตาสันนิปติตาคุณดีตาถาคาตานตาถาคาตานพระสัญญาพิ่คุสังหารจักรเยปิเตพิกเวอะอิจุงอธิตามัทนาอรันโดสามมาสมุตตาเตสัมปิพักวันตานาเอตตาปรมายะวะเทวดาสันนิปติฐาอะหิจุงสศยธาบิไมยังเอตตาอิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตาวัฒนาอรันโดสามมาสมุตตาเตสัมปิพักวันตานาเอตตาปรมายะวะเทวดาสันนิปติฐาพระวิสันติสศยธาบิไมยังเอตตาเอตตาอหิจิคิสมิพิกเวเทวกายนัน นามานิคิตต่ย,สยิสมิพิกคเวเทวคยานังนามานิเทสิสมิพิกคเวเทวกายนังนามานิตังสุนารถสาธุกังมริสิกโกรธาภาษิสามิติเอเบมัดเดติโคเด,ดพิโุภะควาโดปจัโสสุงภะวายอตราวจุจสิโลกะมนุษยกาสามิยัตถพุมาตัสสิตาเยสิตาคิลิพัลังปะายตตดาสัมหิตาปุตุตสีหะวะสาลีนาโลมะหังสาภิสัมพุนโน โอทาตมัสสาสุทาวิปัสสันมนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตะวะวันนี้กับเอิตทเวตโตอมันจะยิสถานสาวะเคสสันเนรเตชีวะกยาพิกัตาเตยุเชลหาพิโกเตยจัอาตตะปะมังคกลงสุตราคุณศศาสนัเตสัมปตุโรยนนะมุญสานาทัศน์อาภิเยสถานมัทธคุงสหสังอัตถาสัจริงสัตังเอเกสถสนามุญสานามัทธสุงอาภิเยนตะมัทธคุงทิสาสปาบูตะเอา ตันจะสพังอภินยะวะวะคคิตวานะจขุมะตะโตอะมณีสัทธาสาวกีสัสเสนะนะเตเทวะกะยะยพิกันตาเตวิชนาถพิกโกเยวังคิตจายสมิขิละหิอนุภู菩萨สัตตะสหัสสะวะยะขาคุมะกาปิแลวเทอิติมัโตชุติมันโดวันนาวันโดยะสัสิโนมุทมะนะอภิโกโมภิกโะนังสมณิมนังชะสหัสสะเหมะวดารยะขานะนนตตะวินิโนอิติมันโตชุติมันโดวันนาวันโดยะสัสิโน Motha mana api kamung kiri kunang sembilan gunang, sata kira tisa sasa yaka na nata wanino, iti mantu chuti mantu wana mantu ya sasino. Motha mana api kamung kiri kunang sembilan gunang, itje teso lasa sasa yaka na nata wanino, iti mantu chuti mantu wana mantu ya sasino. Motha mana api kamung kiri kunang sembilan gunang, we sang mita banja sata yaka na nata wanino, iti mantu chuti mantu wana mantu ya sasino. Motha mana api kamung kiri kunang sembilan gunang. กุมภิโรราชะไคโยวเวโผลสะนิเมจะนังปิเยโยนะสะตะสะสะยังยักขานะปะยิรูปะสะติกุมภิโรราชะไคโยวสุปะคะสะปะนิเมนังปุริมาปุริมันจะติสังราชะสัตตะราโธปะสะสะติขันธะภะนะอธิปติมหาราชายะสัตติโสพุทธะปิตัสสะอะโวอินทะนามะมากะระอิติมะโตชิติมะโดวะนะมะโดยะสัจฉิโนมะธะมะนะเอ่อพิกะโมพิกะนะสะปะนิเมนังทักขิณัญจะติสังราชะวิรุฬหะโธปะสะสะติกุมภะธะนะอธิปติมหาราชายะสัตติโสพุทธะปิตัสสะ พระหัวอินทนมามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมมันโตยะสัสินโนมุธามนาอภิกระมงคลพิฆนังสัมปิงิมานังปัจฉิมันจะที่สังราชาคุวิรูปโคปัสตินาคะนังอธิปติมหาราชายะสัชสิโสอุตตะปิตัสสะพระหัวอินทนมามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมมันโตยะสัสินโนมุธามนาอภิกระมงคลพิฆนังสัมปิงิมานังอุตตะรันจัตที่สังราชาคุเวโรต้าปัสสติ ยักษ์ขานังอธิปติมหาราชยะสัสิโสอุตราวิตาสะหะหัวอินทนมามาภะลัติทีมัตตชุติมัตตอานามโตยะสัิโนโมทัพมะนาอภิกรรมพี่เข้าังสซวณิเงวังอุริมะทิสังท่าตาลโธทักขิเนนะวิโรหังโกปัจฉิมินะวิโรภโคกุเวโลอุตตระังทิสังจัตตารโตเตมหาราชสัมมันตาจตุโรทิสาทัตทธละมะนาธรรมสุวะเนกาปิลวเทเวเตสังมายาวินุทัสสะอาคูวันจะนิกีรสาถา มายากุเตนทุเบเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทะโนกามเสตโตจะกินนมันตุนิมมุตุจะโอปะนาโทโอปะมันโูจะเทวสุโตจะมาติลิจิตจัสนโนจะกคันโปนโลราชาชนโสภะอาคูบัญจะสิขเจวติมพระดุสุริยวจสศเอเตสัญญยจะราชาโนคันทพาสหราชพิโมทะมานาอภิกรรมุพิคุณังสัมปิณิมัง อะทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตตฉกากัรมพารสัตตะราอาคูปายาคาสหายาดิพิยะมมนาทัตตารัตจจะอาคูนาคายะสสินโนเอรวันโนมหานโคโซะคาสัมนิวันังเยนะคะราเชสัสสหารันติทิพพาทิชาปัขิวิสุทธาจขุเวหายาสะเตวนามัชปตาจินตระสุวรรณอิติเตสะานังอะภัยยันตานาคาราชานามสิสุปันนโตเขียมะกะสิพุทโธ สันนาหิวจัยอุปะวะหยันตานาคาสุปันนัสารณามกลงสุพุทังชิตาวัชยรหัตถินาสามุธังอสุลาสิตาพาตโรวาสะวเสดิติทิมตุยะสัชโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุลาธานาเปิกาสะเวปะจิติสุจิตติจะปะหาเราโทนามจีสหะสะตันจะภาริบุตนังสัพเพเวโรจะนามะกะสันนายิทวะกริติสงนันทราภูพัทธะมุปะขมุสัมมโยธานิพนนเดพิโคนังสัมมิณิมณัง อาโปจะเทวาปัทวิจะเตโชวายโยตถาคมุงวะรุณาวะรุณเทวาโสโมจะยะสัสสะเมตตากรุณากายิกาคูเทวายะสัสิโนทัศเสตเถทัสรากายาสัพเพนานัตวานิโนอิู่ทีมันโตชุติมันโตกันนัมันโตยะสัสิโนโมทามนาอิกิคุงพิคุงนางสัมปิิวานังเวนทูจะเทวาสหารีจะอตสัมมาจะทุเวยามาจันทัสสุปานิสสะเทวาจันทามาคูวุรักิตาสุริยสุปานิสสะเทวาสุริยมาคูวุรักิตา นักขัตตานิพุรคิตวะอาคูมันทะวะราหกาวะสุนังวะสาโวเสโถสับโกปะคาูดินทัตโตทัตเสตทัสตรกายาสเพนะตะวัน,นินโนอ,อิติมันโตชุติมันโตอันนาวันโดยะสัสสินโนมวัฒมนาอภิคุณพี่คุณนังสัพนิมานันอาถา,าคูซาคูเทาวะชาลามาคิสิกะลิบะอาริตาก,การาโรชาจาอุม,มาบุพภนิพสัสยิโนวะลุนัสหะนตามะจักอ,จ,จ,าอาจุต้าจาาัากอเนชกะสุรลยะรุจิลาคูอาคูวะสังวนิสิโน ทะเสเตทัสสะทกายัสสะเพนะนานัตตะวนิโนอิติมันตุชุตติมันตุวะนะวะโตยัสสะสีโนโมทะมะนะอภิกุมภิกุณังสะปะเนหะวะนังสังฆะมะนะมหาสะมณะมะลิสะมันสุตตะมะคิฏฐาปะธุสิกะอะหุอะคุมะโนปะธุสิกะอะหะหุอะระโยเทวะเยจะอะรหิตะวาสิโนปาราฆะมหาปาราฆะอะคุเทวะยัสสะสีโนทะเสเตทัสสะทกายัสสะเพนะนานัตตะวนิโนอิติมันตุชุตติมันตุวะนะวะโตยัสสะสีโน โมทัมนาอภิกรรมงพิ่คุอน้อสมณยนิงมนหนังสุกกากัลลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะคัยยะหาปามโมควาอาคูเทวะวิจักขณาสัทธรรมตาหาราคาชามิสก้าจะยะสัชินโนทะน่ายังอาคาปจุญโยโยทิสะอภิอสติทัเสรษฐะทัศธากายาสัพเพนันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยะสัชินโนโมทัมนาอภิกรรมงพิ่คุอน้อสมณยนิงมนหนังเขมิยะตุสิตายามะกัตถากาจะยะสัชินโน สัมพิธธตกะรมามาเสถาโชตินามจจะจ้าสวะนิม,มานะรตินาคูอัฐาคูปะรนิม,มิตาท่าเสเตท,ท่าสาธากายาสัพเพนันตะวานิโนอิทิมันโตชุด,ดิมันโตวนันนามโดยะสัสสินโมามานะมุทัม,มนาอภิเขมรภิเขมังสุเมหนังวังสัตเทเดเทวะนิกายาสัพเพนานาตะวานิโนนามันวเยนะขันฉงเยจันเยสัติสาสะหะ ปาวุทธะชาติมัคิลังโอคาตินนะมานาสวัางทักษิมโอคาตรังนาคังจันทังวะัสิตาติตังสุภรมาปารามโตจะพุตตาอิธิมโตสหสันนังกุมารโอติโสจะโสภปคัสเมนิมานะสหัสสะพมมะรุกานาหาหาภามะพิฏิทัติอุปปโนชิติมโนปิชามกายโยยะสัสสิโสทัสติอิสอาคุปาเจกะวาสะวัติโนเตสันจะมฉัโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเติเวสัพพภมาเกมาราเซนาภิกามิปัสสะ กันนะหะสะมัธยังเอธะคันนะหะถะพันถะราเขนะพันธะมัทโวสัมมันตาปริวาเรต๊ะมาวมุลจิตะโกจนณังอิติตัถะมหเสนงกันนะหเสนงอเปสัจิปานินาตะรามาจัสรังการวานาเพรอนยะถาปะเวสโกเมโขฐานะยันโตสวิชโกตะทาโสปจุทาวติสังพุทโอะอาศัยังวเสตันจะสัพพังอภินยะวะักคิตวานาชคุงมาตะโตอัมมติยะสถาสาวกีสัสเสนะเตมารเสนาภิกขันตาติวิชนาภิกขโว ตจะอาตับปามกรุงสุตรวพุทธศาสตาังวีตาราเคหิปะกะมงเนสังลมบิอินชยุงสัพเพวิชิตสังมาพยาิดายสัสนโมทันติสหาพธิสาวกเตชินิุตาติบทส่วนจุลยาชัยยะปารากรนะโมมพุทธะนะโมมพุทธะเตชสารัตนตยะธรมิกาเตชะปสิทธิปสิทวานารายะปารมสุราสิทธิพรหมจะอินทาจะตะ ตุโลกาคัมพีรักกาสมุทาคูดุงคังคาจะสรัมมะชัยยะประสิทธิภะวันตุเตชัยยะชัยยะธารนิธารณีอุทธิีอุทธิีนาทีนาทีชัยยะชัยยะขะคนละตนละนิสัยนี่อะไรใส่เซ็นนะเมรุราชาพลนารชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคินทนาคีปิสารจากุดะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงขีสุทธาทานะ มุขชาชยาชยาวรุณนะมุขสาตราชยาชยาจมปาทิฆาจัมปาทินาขะกุละคันถงชยาชยาขะชัคนนะตุรงสุกะระกผู้ชงสีหะพยักขะทีปะชยาชยาวรุณนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนนาลีปุนะสุทธินารดีชยาชยาสุขาสุขาชีวี ชยยะชยยะธารณีตะเรสัทาสุชยยะชยยะชยยะธารณีสานตินสัทาชยยะชยยะมังกรารัญญาภวัเเคชยยะชยยะวรุณนยะเคชยยะชยยะรักขะเสสุระกุชเตชะชยยะชยยะปรมเมนทะขะนาชยยะชยยะราชาธีรัสาชัยชยยะชยยะปทบินสับพังชยยะชยยะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชยยะชยยะ มหิสุโรอโรฮาินเทวาชยะชยะพระมาสุอรโกชยะชยะนาโควิโรหโกวิโรโคจันทิมาราวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอังคิวายโยจะวาชุนหกุมารโอทาตารัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะทะสิทธิตาปะสะอาธโยอิสิโนสาวกาสัพพา ชายะรามโมภาว,วนตุเตชายะธรรมโมจัตสังโคจะตถาสะพปะโรจะชายะกังเอเตนะชายะเตเชนะชายะสุติภวันตุเตเอเตนะพุทธะเตเชนะโหตุเตชายะมังคะลังอะชายโยปิพุทธะสัตถิม,มะโตอะยังมาราสะจะาปปะบิมะโตปรชาชโยอุโกสยามโพธิมันเถปโมทิตาชายะตาธาพระมฆณะเมชโน ชายโยปิพุทธะสิร mm. humanity, ิมาโตอะยังมาราสะจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเถปโมทิตาชยตาธาอินทขณาเมหิสโนชายโยปิพุทธะสิริมาโตอะยังมาราสะจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเถปโมทิตาชยตาธาเทวขณาเมหิสโนชายโยปิพุทธะสิริมาโตอะยังมาราสะจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเถปโมทิตาชยตาธาสุปันนะขนะ มหิจโนชโยปิพุทธะเศรีมัตโตอะยังมาระสะจะปัปปิมัตโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเถปโมทิตาชยยะตถานะขะขณามหิจโนชโยปิพุทธะเศรีมัตโตอะยังมาระสะจะปัปปิมัตโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเถปโมทิตาชยยะตถาสะพรมะขณามหิจโนชโยโตโพธิยามูเลสักกายานันนทิวัฒโนเอวังตาวังวิเชโยหิชยสุชยมังคะเล Pak racita, padang ke sisi, padi po kare, abi sege, sapa, putana, kapapomo, kapato, pamotati sunak kataan sumang, kadang suka padang suko tida, suka noh, sumuh doh, cak sukitang, kaya, kamang, wajakamang, parah kinang, parah kinang, Te pak nitite, parah kinang, parah kinang, bala pantate, parah kinang, te, a ta, lata, sukitang, wilunah, putah, sasani, a roka, saha, sapi, ya Sunantu Punto เยเทวะสมิงธานีอาทิตคตาทีคายุก้าสัทธาหนตุสุขิตาหุนตุสัพพะธาลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุช ah, ินาสัสนังยากาจิปัฏฐานาเตสาสัพเพปลียนตุมะโนคราธายุตตะกาเลอวัสสันตุวัสสังวสะวะราหกาโรคาจุปะทาวาเนสังนิวาเรนตุจะสัพพะธากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะธาอรหันต์ บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวามสุตังเอกังสัมม Dis ิยังพระกวัฏฐิยังวิหารติเชตวันีอนาคะปินทิกสะอารามิตตระโคพระกวาฏฐพิคุอมเตสิพิคขวติพระทันเตติเตพิคุพระกวาโตปัจจะโสสุงพระกวาเอตตัถวจะอุปาทาวาพิคขเวตถาคตานันอนุปาทาวาตถาคตานันทิตตาวาสาาตุธรรมะทิตาตาธรรมะนิมมตาสัพเพสังขาระเอจติ ตั้งตถ่าคตโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิ i t อภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏถเปติวิบวรติวิปัสติอุตตนีคารติสัพเพสังขาราเนิจติอุปัฏฐาวาพิฆเวตถาคตานันอนุปัฏฐาวาตถาคตานันทิฏฐาวาสาธาตุธรรมะทิฏฐาตธรรมะนิยมดาสัพเพธังมสังขาราเนจสัพเพสังขาราทุกขติตั้งตถาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติ อภิสัมพุจิตอภิสัมมตวอาอจิคติเทเสติปัญญาเบติปัตถาเปติวิวารติวิปัสสิติอุตานิครติสัพเพสังขาราทุกติอุปา,าทาวาพิคเวสตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมดาสัพเพธรรมานัตติตั้งตาถาคตอภิสัมพุชติอภิสัมมต, highways, ติอภิสัมพุชิตาอภิสัมมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถาเปติบิวารติ อิภะชัติอุตานิกรติสัพเพสัมมาอนาัตตาติอิทัมโอจะภพัคขวาอัตตมนาเตพิขุภัคขวโตปาสีทันอภินทุนติบทสวดพระเทกรตาตคาถาปแปลอทิตังนานาวาคามยะนับไปดีกังเขอนาคดังบุคคลไม่ควรตาคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติดรมปะหินันตังอปตันจะกอนาคดัง สิ่งเป็นอดีตกลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมะตถาัตถะวิปัสสติวิอสังฮิระอสังขปังตังวิธามมรูโพภยุพรูภายเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่เงื่ยนเคลนเขาควรพรควรอาการเช่นนั้นไมอาชีวะคิดจากมาตบางโกชันยังมัสุเบความเพียรเป็นกิจต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพวกนี้นะคีโนสังขารันเตนะมหาเสนนะมัจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมาจราซึ่งมีเสียนามากย่อมไม่มีสำหรเราเอวังวิหาริมาตะบิงอ,อโหรตะตมาตันทิตังตังเมพเทกราโตติสันโตอาจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรื่องผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เขตุการในกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราีเดียวกว็น่าชมบทสวดธรรมสังเวขาปัจจเวขณปแด สัพเพสังาราณิจะสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปประดมนาธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดที่แล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังาราณิทุกขะสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปประมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกชนยาเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมะนาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแล้วไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่คนถือว่าเราว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเราทุ่วงชีวิตต่งชีวิตของไม่ยังยืนทุกวงมานังความตายเป็นของยังยืนวัสั่งมะยามาริตพังอันเราจะเพิงตายเป็นแท่มรณะปร mm ิโยสานังมีชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดก็ชีวิตตังเมียยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทียมมรณัเมอินิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่คนที่สังเว็ยยังกายโยจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ใน อ่าเปตวิญญาโนคันปราศวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนันดาปทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขารังอีวะประดุด,ดังวท่ทนมาละทันฟืนนี่รัฐถังหาประโยชน์มีได้อนิจจาวัฏตสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอ,อุปาทวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสิอมไปเป็นธรรมดาอุปัชชตวานิรุชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดนบไปเตสังูปะสัมโมสุขโค ความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสต,ตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มารินสุจะมาริสาเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวหังมาริสามิเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัชิเมเตถะสังสย,ยุความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายอย่างกินจิอย่างกินจักุศลกาลังสัพหิะเทหิกระทังปุญญ,ญญโนอนนี้มทสันตุ Sebagai contoh Michael ditCalersайте di sini Jika anda net young Kemudian kita inginkan tentang menggunakan nyaman kerajaan dan barang yang bukan hidayat, kemudian buat mempelajari yang belum dibuat encouraged are 출 sci benar untuk tukar berguna tersendiri Hai mem detta via toni都ihat banyakEE WarsASE dan Other ofững, dan대 gravea KITOM desenvolver melahirkan spannstellene hanya menggunakan tulßan yang kebanyakan berapakan oleh est diyor epic dan ingin Trading Van bisa secutah weer Myanmar Follie kerapa tak ya, ada alasan dalam kata- Черsei mengikat lebih banyak yang satu yang skeleton dan jadi f Wr indicating. Kenapa Sahara, Mahir ini tidak akan Kabul ijinkan untuk mencermatiель larva tersan первena? Iya, memang dih Teen piorikan. Muca Gentle alphabet, baca ya, berjata สุขิตาหุนดุทุกขะปวงันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนดุทุกขะปวงันตุสัพเพสามะติหนังส like ัตมิชันตัวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะวาปฏิทานคัตยาเทวะตะสันติวิหารวาสินีทุเปพฆเรโพธิฆเรตาหิงตาหิงตาธรรมะทะเนนะพจนตุปุชตะ Sotin karun karon pihak vipha lang man maca, thera cha ma cha na vaga cha phi ko kama jadesa ni kha isara sappana sukita kon tudde yepi husa ye pi cha na sang che cha papadika ni yaya ni kan dhamma balang paticcate sabbevi dukkasa karon to sanga tu che sarang tamu, dhamma cha cha pukala sangkho budu samakhwa atthaya cha hitaya cha สัตโตมโหสถเภปิธรรมจาริโนพุทธิัสัมปะปุนไณยมะธรรมมอริยปปปธรรมมอริยาปปะอิทิเตปัสสันนาโหรตุสัพเภปิปานิโนพุทธศาสนาสัมมาทาลังปะเวชันตุกาเรติโวปะวสันตุพุทธิภาวายาสัตตานังสมิดทังเนตุเมตานิมมาดาปิดาจะอตระชังนิจังรักขันติพุทธังเอวังธรรมินะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพะทา เทวตาอุโยชนะขดะบุษงเทวดาทุกขปัตตาจานิทุกขพยาปัตตาจานิพยาโสกาปัตตาจานิโสกาหุ่นดุสัพเพยปีปานิโนเอตตาวตาจะอามิสัมปัทังบุญญาสัมปัตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันดุสัทะยาสีลังละกขันดุสัพพะดาภาวนาผีระตาหุนดุคัจฉันตุเทวตาขดะสุมังขรขดะหุ่นดุสุพังสุมังขรังละกขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสติหุน่นดุน โคดุส <quer> ัพังสุมังคารังรักขันตุสัพพะเทวดาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตะังโหตุสัพังสุมังคารังรักขันตุสัพพะเทวดาสัพพะสังฆานุภาเวนะโหนตุสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตะังสัพเพพุทธะพระปตะปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันตะเตชานะรักขังพานิเวสพสุสัพเพพุทธะพระปตะปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันตะเตชานะรักขังพานิเวสพโส

Pajegan nanti yang perang arantana nanti deshanya lakukan ini bisa pesoh sampai Buddha para petah pajegan nanti yang perang arantana nanti deshanya lakukan ini ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธ,ธมนีข้าพเจ้าขอนอนล้าอุทิศถวายให้เป็นถวายเป็นพระอาชุพสนแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสรีกิจพระบรมราชน,นีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สว,สว,สวัสดสุขส่วนใคลขออนุรงแห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสัพพะเสริมคนแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค้าปลอดภัยจากทุกสุขโรคภัยอันตรายทั้งทั้งปวงให้มีแหล่งไรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่หยดหยากยากจดขออยาให้ไม่แก่ข้าพเจ้า ขอให้ก้าเจ้ามีสมาธิตตั้งมั่นในพระธรรมคําสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงงานตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทรดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอายุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลประปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลารวมถึงวัตถุมงคลทั้งอง ที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยผู้ธานุภาพเทวันุภาพและอริธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิ่งมงคลแก่ผู้ครอบครอง,องและผู้ชาทุกการเทินจะ